แต่อย่าลืมเวลาตั้งรับลงมาทันให้ทัน เล่นไปเล่นไป
เฮ้ยพอ ไม่ได้กินเลย
โอ้ย
มีโอกาสใส่ไม่มีโอกาสเคาะแค่นั้นเลยเราเน้นครองบอล
ผมยังไม่กินเลยครับ
ขอน้ำแข็งหน่อย
ดึงพี่เขาออกมาดึงพี่เขาออกมาอ่าถ้าพี่เขาไม่เข้าดึงให้เขาขึ้นมาสูงๆอ่าถ้าพี่ไม่เข้าดึงเขาขึ้นมาเขาไปเขามาหาพื้นที่ยิงได้ยิงทันที
มันก็หนักอยู่
ไอ้นิดนึงแล้วหนักหลายรอบแล้ว
เสื้อเหลืองประคองไว้เสื้อเหลืองประคองไว้ นั่นแหละเสื้อเหลืองประคองไว้งั้นอย่าไปหลงกล น้องน้องเขาบีบให้เราขึ้นมาก็อย่าขึ้น แต่เราไม่ได้รับลึกอย่ารับลึกเด็ดขาดเพราะงั้นเปิดพื้นที่เขายิง เนี่ยอยู่ประมาณกลางๆเนี่ยอย่ารับลึกเกิน คุมพื้นที่ได้ว่าตัดแค่สามเก้าก็ออกบอลข้ามแดนได้แล้วนั่นแหละสวย เสื้อเหลืองตอนนี้ยังตัดบอลโต้กลับให้กี้ไม่ได้เลย
เฮ้ยออกบอลมีน้ำหนักหน่อย เห็นไหม เปลี่ยนตัวอามเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว
อ่าอีกรอบนึงอีกรอบนึงครับ
อามเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัว หมดแรงแล้ว
เหงาจัดอะ ไอ้หนุ่มนี่ชอบเด็กจากพัน ไอ้ไอ้หนุ่ม
ย้ำเงื่อนไขเลย ดึงให้พี่เขาขยับขึ้นมา ขอบอลไปเรื่อยๆมีโอกาสส่องทันที ไม่ชัวร์ไม่ต้องรีบ จำไว้ลูกไปเล่นพรุ่งนี้ ไม่ชนะก็ต้องเสมอ นี่ไง ตัวพี่ก็โตกลับแล้วตอนนี้ไตเติ้ลเล่นยากไป ชินไตเติ้ลกับกันพยายามเล่นให้เข้ากันมากกว่านี้
เอ้ย
อ้าวคราวนี้ฟัง
แม่งยิ้มด้วย
สี่คนนี้ออกมา
ยิงเด็กได้แม่งยิ้มด้วยจังหวะนี้
สามคนอยู่เหมือนเดิมสามคนอยู่เหมือนเดิมเลยเดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู
ใช่ยิ้มด้วย ยิงเด็กอะ
รอเฉยรอเฉย
ยิงเด็กเลยยิ้มเลย เงาเติมเมื่อกี้ถ้ามืดนะแบบจอแดนมาโอ้โหหาแน่เลย ใส่น้ำอ่ะ
มี
แกจะตกวะ มึงใช่ไหม เทน้ำให้กูนี้